ดีทุกท่านด้วยนะครับทำการเปลี่ยน skin เรียบร้อยครับเป็น skin นักวิ่งแห่งมาราธอนแห่งประเทศไทย นี่มันใคร ใครวะ คุณเน็กคุณไม่เปลี่ยน skin มา แล้วก็อยู่กับคุณโบ๊ทนะครับ skin คนเดิมนะฮะ
ผมเดิมผมเท่
ผมเปลี่ยน skin เรื่อยๆนะครับผมไม่ใช้ skin
ผมอยากไปเกาะขาวอ่ะล้อเล่น
ถ้าผมใช้ skin เก่าแม่งก็น่าเบื่อนะท่านผู้ชมก็บอกว่า
เอ้ยคุณไปได้ปะวะตรงนั้นน่ะ
ฮะ
ประตูเหล็กเนี่ย
ไปได้แต่อย่าเพิ่งไปเลย
อ๋อ โอ้ยข้างล่าง
โอ้ขุด obsidian ผ่านอะไรตั้งเยอะคน จริงๆผมไม่ได้โม้ผมเคยเล่นแล้ว อย่ามายุ่ง
เออขุด obsidian ผ่านอะไรไม่รู้ที่
ขอเล่นน้ำหน่อยครับ
เออเล่นน้ำไปเลยคุณ
เฮ้ยใครทำอะไรตรงนั้นโอ้ลาวาใครมาจากไหนอ่ะ
อยู่กับ skin ใหม่
ใครทำลาวา
อยู่กับ skin ใหม่ผม
คุณแม่เหรอ เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
มันมีมาให้ไงคุณไม่รู้เหรอ
อ๋อ เออ
ก็คือผมจะทำเรื่อยๆนะก็คือเปลี่ยน skin ไปเรื่อยๆคุณเน้บอกว่า
โอเคได้หินแล้ว
คุณมีของคุณมีมาให้ไหม
ฮะไม่มีคุณเน้งมันเอาจากในกล่อง
อ๋อ อ๋อโอเคนะ
ก็มันต้องทำจริงๆ
อ๋อ
เห็ดอย่าใครอย่าเพิ่งไปยุ่ง
คุณเดี๋ยวไปคุณโอเค
เฮ้ยคุณผมอะไรติดผมเนี่ยขาวๆเนี่ย
ไหนขาว
เมล็ด
อ๋อ
เมล็ดเอามา เออเจ๋งว่าอย่างนั้นแหละคุณถูกละ
เออขอบคุณครับ
คุณไปอยู่กับคุณเน็กปะ
เฮ้ยมันงับผมเหรอเฮ้ย ขอดาบแล้วกัน
โอเคคุณช่วยปกป้องที่นี่ได้ไหม
ขอไก่อันหนึ่งครับ
เฮ้ยคุณช่วยปกป้องที่นี่ให้ปลอดภัยจากพวกมอนได้ไหม
เฮ้ยผมขอ
เอาไปกิน
ขอบคุณครับ
ถ้าพวกมอนมาคุณช่วยตีมอนให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้ครับ บอกใครเนี่ย
ผมบอกคุณไง
อ๋อคุณครับ เฮ้ยมีกล่องอยู่ตรงนู้นด้วยผมอยากไปเอา
บอลลูด
ผมหลุด เล่นเกมไม่สนุกเลย
อ๋อยังไม่มาเลยผมรู้แล้ว ยังไม่เข้าเลย
โอ้ย ดีนะที่ นึกว่าหลุด
เฮ้ยผม
นั่นไงของหายเลย
เหมือนกัน
เหมือนกัน
เฮ้ยคุณเอาเมล็ดไปผมไม่ชอบ
ทำไมมีสี่คนอ่ะ
เมล็ดไปผมไม่ชอบคุณถอยหลังไปเอาเมล็ดอ่ะคุณเออได้เมล็ดแล้วใช่ไหมงั้นผมขอแตงโมแล้วกัน
สี่คนอย่างนั้นเหรอ เออว่ะ
บอสอะคุณออกก่อนดิบอส
ผมออกเข้าใหม่
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยตกนอกแมป
เฮ้ย
กระเด็นออกนอกแมป
เฮ้ยอ้าวผมมาเข้าเซิร์ฟอ๋อผิด
แล้วตูกระเด็นออกนอกแมปได้ไงวะเนี่ย
เย่แตงโม12 อัน อ้าวเว้ย
พอแล้วคุณพอแล้วพอแล้ว
ไม่บอกว่าขุดตอนไหนวะ
คุณช่วยตีมอนให้หน่อยได้ไหม
เออใช่
ฮะ คุณช่วยตี
จะไหมอะครับ ใครจะเอาแตงโมมานะครับ ขอดาบเหมือนเดิม
แล้วคุณก็คอยเฝ้า
ดาบใครจะเอา pickaxe มั้งครับมีนะครับ
ให้คุณเน็กไป
เอาไหมครับ
ผมเป็นสายหาอาหาร
pickaxe
โอ้ยทำไมผมมันบั๊กอะ
มันเฟลเปล่าคุณ
มาดูผมเนี่ยผมบั๊ก
นี่เดี๋ยวผมไปดูนะ
เอ้ยใครตีผมอ่ะ
ไม่ใช่ผมนะ
อ้าวเหรอใครตีผม
พวกผมไม่ได้ตีคุณหรอก
เฮ้ยผมขอแตงโมใครอะ หมด
เอาแตงโมในกล่อง
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับ
เอาแตงโมแตงโม
คุณว่าผมว่าเลมดินให้มันต่ำลงชั้นหนึ่งไหม
อ้าวคุณครับ
ตักเกรนดีไหมครั้งนึงเดี๋ยวเพิ่งขุดต้นไม้นะ
ตรงต้นไม้ไม่ต้องเล็มอ่ะ
ต้นไม้อะไม่ต้องริม
ใครเอาดาบมั่งครับ
คุณโบ๊ทจะไปกับผมเมื่อไหร่จะไปตรง X O C O X X O ซีเรียนกับผม
ออกซิเดียน
เออผมไป
บอก ตามผมมา
ไปดิป่ะ
โอ้โอไม่มีดิน ขุดดินกันก่อน
โอเคครับ มือเปล่าเอาดาบไหมครับคุณเน็ก
ไม่ต้องเอาละ
ไม่ต้องขุดดำลึกนะ
มันดำลึก
ขุด แนวเรียงไปอยู่นะ
ว่าคุณผมเสียตกอ่ะ
ไม่ต้องไปกลัวไม่ตกหรอก
ใคร
ผม
คุณโบ๊ท
โอ้โหกูว่าแล้ว
คุณยังไม่เคยเล่นแบบนี้
เน็กตก
คุณสกายบล็อก
เฮ้ยคุณผมขอฝากดาบผมไว้หน่อยคุณบอส
ช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่เน็กตกไปแล้ว ผมขอฝากดาบกับแตงโมไว้หน่อยครับคุณบอส
คุณสกายเอ้ยคุณเก็บในกล่อง
อ๋อเหรอครับขอโทษนะครับ
ใน สกายบล็อกหนักกว่านี้อีก
โอ้
มาแล้วมั้ง
ยังคุณก็กีเข้าบ้านผมไปเลย
ไปครับคุณเน็กเราไปกันต่อ
โหรอแต่คุณแหละผมขุดดินอยู่
เย้ในที่สุดก็ได้แตงโม ดีใจที่สุด
ลองไปแล้วเว้ย
ไปไหนอะคุณ ขุดดินไปไหน
อูคิได้ซีด
พวกคุณถ้าไม่พอเดี๋ยวผมใส่ดินให้อีกนะ
คุณโบ๊ทเอาดินมาให้ผมบ้างดิ
นะครับ
มีเท่าไหร่
ตอนนี้เราเหมือน
นั่นหนึ่งครับเพิ่งขุดได้3 อันเองครับ
เฮ้ยซีด
ตีแล้วครับตีแล้วครับ ใครแย่งดิผมไปอ๋อคุณเน็ก ผมนึกว่าอะไร เฮ้ยนี่เกือบโดน
โดนอะไร
คุณบอสหรือว่าคุณเน็กเนี่ย
ถึงตัวแหละ
อ้าว
ผมทำฟาร์มอยู่นะผมเป็นตัว
อ้าวเหรอ
นั
ทำไมมันเสื้อเหมือนกันเลยวะ
กไคจูนะ
เกือบกู พี่เน็กก็เหยียบดินอ่ะเดี๋ยวตีอยู่ข้างล่างพอดีเลยอ่ะ
ผมจบคลิปเดี๋ยวผมจะไปแบบตัวละครแล้ว
นะครับผมให้
แม่งเหมือนคุณเน็กเกิน
โอ้ยคุณน่ะเปลี่ยนนานอ่ะ
เออคุณถ้าคุณไม่อยากสงสัยนี่คุณดูตรงหน้าตานี่มันเหมือนกันไหม
เออโอเคครับโอเคครับ
คุณเน็กมันใส่หมวกผมเป็นนี่นักบิน
ผมใส่หมวก
ผมเป็นนักบิน
เปเป้
ไปเลยอะครับ
ถึงแล้วคุณ
ถ้ามอนมา
จริงนะ
คุณต้องฆ่ามอนด้วยนะ
โอ้โหคุณ
เดินมาช่วยกันขุดประตู ขุดค้างไว้อะ
นี่ไงมาแล้ว อันนี้ของแท้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คุณผิด
แทะประตูไปเรื่อยๆคุณเดินแทะเดินตรงเลยไม่ตายหรอก
ผมเสียว
โอ้โหคุณยังไม่ทัน
ต้องการดินไหมครับ
คุณแทะแป๊บคุณแทะตั้งคุณเพิ่งเดินมาผมจะแทะเสร็จแล้ว
คุณจริง
เริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้วทุกอย่าง เป็น
แล้วพวกเรามาต้องมาแทะเอ็กซ์ออกเอ็กซ์ออกเดียนด้วย
ออกซิเดียน ตอนแรกเขาให้ใช้เดบอทขุดไม่ใช่เหรอโอ้ตก <laughs> พิเรจัดพิเรจักตก
เปลี่ยน
อ่ะคุณได้ประตูของอัน ไม่ต้องโยนมาให้ผมนะ
อุ้ย creeper เกิด
แล้วคุณก็เก็บ
ต่อหน้าต่อตาเลยสองตัว
โอ้โหคุณใกล้เสร็จแล้วของผม
แล้วก็รอ
ปล่อยให้คุณบอสเขาอยู่คนเดียว
เราขุด red rock นะครับ
ข้างในมีอะไรอ่ะคุณรู้ป่ะ
ผมรู้
มีของดีมี
อะไร มีสเปามอน
spawn เอ็มไปทรง NPC หมด
เจ้าพี่บอก
ไม่รู้อ่ะครับ
มีเยอะเลย
ขุดนะ
โอเค
บด
อะไรครับ
แป๊บนึงพี่หักโอ้โหช่วยกันขุดหน่อยเดี๋ยวกูไปขี้ก่อน
ทำไมของผมไม่ไปอ่ะ
เล่น ผมเก็บขนม กินสแน็คแจ็ค
โอเคนะท่านผู้ชม อาจจะใช้เวลาขุดนานเท่าไหร่แล้วก็จะรอนะครับเพราะมันค่อยๆเพิ่ม
โอ้ นานเหมือนกันนะเนี่ยครับ
ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มค่อยๆขยาย
คุณทำอะไรอยู่คนเดียวคุณ
ค่อยๆขยายค่อยๆขยาย
อ้าวคุณมาด้วยเหรอ
ฮะผมช่วยคุณขุดอยู่
อ้าวเหรอครับผมนึกว่าคุณเน็ก อ้าวคุณเน็กอะ
นั่นไงอยู่นู่นไงเสื้อดำ
อ๋อ อ๋อครับผมก็นึกว่าคุณเน็กอู้
ขุดอีกตั้งหลายชั้น
จริงแล้วละ
โอ้ย เร็วๆสิรีบเสร็จดิฉันรอนานแล้วนะ
ใช่แล้วเสร็จใครรอ
ตึ๊บเดียวเย้ผมได้แล้ว เขาช่วยผมพูดป่ะอ๋อ ไม่เป็นไรครับ
เย่
โอ้ คุณบอสคุณเนี่ยคุณบอสเหรอคุณเน็กเออคุณบอสอ๋อ
คุณขุดอันล่างแล้วผมขุดอันบน
โอเคครับ
ก็พี่ขุดข้างล่างเลย
อย่าตีผมนะ ผมขอร้อง อุ้ยผมเจ็บนะ
ลองหาพ่อเธอหรือ
ไม่เรียกขุดบล็อกเดียวกัน
ขุดคนละบล็อก คุณน่ะบ้าหรือเปล่า
ก็มันอยู่บล็อกเดียวกัน
มันนะ
คุณขุดบล็อกไหนกันแน่เนี่ยผมขุดบล็อกข้างหน้าผมเนี่ย
ผมขุดบล็อกถัดไปของคุณน่ะ
อะไรอะ
แต่ผมขุดตรงเนี้ย ผมสาเตรียมดินมาสักตีเลยเมื่อยังคุณหันดูข้างหลังเนี่ย
มืดละน่ะ ผมเห็น
ผมใกล้เสร็จแล้วของคุณนะเฮ้ยเหมือนเท่ากันเลยนะคุณ
คือมันต้องเอามือค้างนานมากอะ
บอสคุณบอสดูนะเดี๋ยวผมจะวางประตูดักหลังไอ้บอส
เฮ้ยอย่าคุณ เฮ้ยผมเจอแล้ว
ขุดครับเร็ว
เย็ด เร็วขุด
เฮ้ย
อุ๊ยแม่ง
เอาเฮ้ยติด
เฮ้ยไหนขอดูก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรไป
เร็วๆคุณช่วยผมกดข้างล่าง
นะครับเดี๋ยวผมขุดบล็อกนี้เองครับที่ใกล้ๆเสร็จเนี่ย
ไม่ปะ
เหมือนเราจะใช้แรงงานเพื่อเหมือนเราจะใช้แรงงานน้องเราเกิดมาแล้วท่านผู้ชม
น่าคุณ ต้องทำให้ผมเริ่มใหม่เลย
<laughs> ใช้แรงงานเด็กครับ
เอ๊ะ โอ้ยคุณนะ
บอสจับแกล้งน้องดิ
ผมเมื่อยมือ
คลิปปี้เกิดเต็มบ้านเลย
มันมาได้ไหมครับ ได้ โอ้
เร็วๆสิผมจะเข้าไปหาของคนแรกมันมีของดีอยู่เยอะ
คุณก็หาให้ขุดเองนะ
สวัสดีครับลาไปก่อน